สวัสดีครับ รถขุดโกเบโก้สองรถสวยมีให้ลูกค้าสม่ำเสมอครับ วันนี้นำเสนอเป็น สอง รายการนะครับ สเปคเดียวกันทุกอย่างนะครับ มาก่อนเลือกก่อนได้เลยครับ โกเบโก้ เอส เค หกสิบ ซี รถนอกนำเข้าไม่เคยใช้งานในประเทศไทย มาในรูปแบบตู้เก๋งครับ บูมตรง แท็กเหล็ก ไม้มีด แล้วก็บุ้งกีคันนี้ สองคันนี้นะครับ มีทั้งลาย piping พร้อมกันทั้งสองคัน ออปชั่นครบทุกทั้งคันนะครับสองคันนี้ก็บุ้งกีใหญ่นะครับ หน้ากว้างจุดินได้เยอะนะครับ อาร์มยาวตักขึ้นหกล้อได้ บุ้งกีสามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นปรับเปลี่ยนเป็นหัวสว่าน ปรับเปลี่ยนเป็นหัวกระแทกนะครับ หรือลูกค้าจะเปลี่ยนเป็นบุ้งกีขุดประปา ก็ตอบโจทย์การทำงานให้ลูกค้าได้ครบทุกฟังก์ชัน ใบดันนี้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับ ผมมาดูที่บอดี้โดยรวมก็ทรงเหลี่ยมๆดีไซน์ทันสมัยนะครับ คุณลูกค้า เอส เค หกสิบ ซี ก็เป็นขนาด หกสิบ หรือว่า หก ตัน ภายในนะครับ คันนี้ดูดีเลยทีเดียว control สั่งการด้วยน้ำมันซ้ายขวา คันเร่งอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ ด้านขวาเป็นตัวบังคับใบดัน หน้าจอเป็นดิจิตอลนะครับ ก็จะมีบ่งบอกน้ำมันนะครับ แล้วก็รายละเอียดต่างๆ อยู่ทางด้านขวามือ กระจกสามารถเปิดได้ครับ ซ้ายขวามีที่พักแขนซ้ายขวานะครับ ตัวเดินอยู่ทางด้านหน้า ก็การใช้งานไม่ยุ่งยากครับ ท่านใดที่เป็นมือใหม่ ก็สามารถหัดขับได้โดยง่ายเลยสำหรับรุ่นนี้ อะไรมีตามท้องตลาดทั่วไปการดูแลนะครับ ไม่ยุ่งยาก ลูกค้าสามารถจ้างช่างใกล้เคียงแถวบ้านดูแลรักษาไม่ยุ่งยากนะครับผม ด้านท้ายเป็นท่อไอเสียนะครับโกเบโก้นะครับ แล้วก็เครื่องยนต์มาในรูปแบบเครื่องยนต์ขนาดสี่สูบหัวฉีดระบบไดเรกเป็นเครื่องรุ่นใหม่ที่ประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้น ปั๊มไฮดรอลิกเป็นรูปแบบปั๊มนิ้วครับทำงานว่องไวรวดเร็วทันใจ มีแผงรูระบายอากาศซ้ายขวานะครับผม ตรงนี้เป็นหม้อน้ำ ตรงนี้ถังน้ำมันไฮดรอลิกนะครับ เบอร์หกสิบแปดนะครับคุณลูกค้า ตรงนี้เป็นถังน้ำมันดีเซลใช้เป็น บี เจ็ด นะครับ ช่วงล่างแท็กเหล็กนะครับ เฟรมสวย แล้วก็ความกว้างของแท็กคันนี้จะอยู่ที่หนึ่งเมตรเก้าสิบห้าเซนนะครับ สามารถขึ้นหกล้อได้แน่นอน แล้วก็สองคันนี้นะครับ มาดูคันที่สองกันเลยนะครับผม ตัวนี้ก็อาร์มยาวเท่ากันนะครับ มีลาย piping นะครับ ต่อหัวแยกต่อได้ทุกฟังก์ชัน ครบๆทั้งคัน แล้วก็ภายนอกเหมือนกันทุกอย่างครับคุณลูกค้า ภายนอกภายในนะครับ control น้ำมันปั๊มนิ้วให้พาวนชมรอบคันทั้งสองคันนะครับ มาทดลองขับฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายท่อไอเสียนะครับ body คันนี้ก็สภาพตามนี้เลยครับคุณลูกค้าถังน้ำมันนะครับ อยู่ทางด้านเดียวกันก็คือ ฝั่งขวา ตรงนี้ถังน้ำมันดีเซลครับผม ทั้งสองคันนี้นะครับผมจัดให้ลูกค้าไปเลยครับ ราคาเบาๆนะครับ เพียง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ซื้อตอนนี้ส่งให้ลูกค้าฟรีทันทีทั่วประเทศไทย ตัดสินใจก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับ เลือกก่อนได้เลยนะครับ ระหว่าง สอง คันนี้นะครับคุณลูกค้าโทรมาสอบถามฝ่ายขายได้เลย ศูนย์ หก หนึ่ง หก เก้า หก ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ หก หนึ่ง หก เก้า หก ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ อยากดูรูปภาพวิดีโอตรงไหนเพิ่มเติมนะครับ ฝ่ายขายเรารอรับสายและให้บริการลูกค้าทุกท่านอยู่นะครับผมส่งได้ทั่วประเทศไทยครับ ไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็ซื้อกับสองรถสวยได้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ